ตีก้นต่อหน้าประชาชี วิธีการลงโทษแบบใหม่ของธนาคารจีน ธนาคารสหกรณ์เครดิตมณฑลชานซีกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สาขาในฉางจื้อ และอยู่ระหว่างการพิจารณาเงินชดเชยสำหรับพนักงานที่ถูกลงโทษด้วยการ เอิ่ม ตีก้น วิดีโอแสดงให้เห็นผู้ฝึกสอนที่ตีก้นพนักงานด้วยไม้บนเวที เนื่องจากทำงานได้ไม่ตามเป้าหมาย โหดจริง ทำไมอยู่ในอันดับต่ำสุดฮะ แล้วก็ตีก้น พนักงานสะดุ้งตอบด้วยความเจ็บปวดเหลือทนว่า เพราะหนูไม่ได้พยายามสุดความสามารถค่ะ การฝึกอบรมยังประกอบไปด้วยการตัดผมของพนักงานที่ทำงานได้ไม่ดี ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งแสดงความเห็นว่า เนี่ยไม่ใช่แค่การลงโทษ นี่เป็นการสร้างความอับอายให้กับพนักงาน อยากรู้จังว่าสถาบันเนี้ยจะสร้างผู้นำแบบไหนออกมา โดยทางธนาคารประกาศว่านี่เป็นการฝึกอบรมเพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานสำหรับพนักงานของธนาคาร โอ้ยปวดตับ ขณะที่ผู้ใช้อีกรายแสดงความเห็นว่าทำไมแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ ประเทศจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะ การถูกตีเพราะทำงานไม่ดีน่ะ ก็คือสไตล์คอมมิวนิสต์ ครูฝึกอบรมได้ถูกว่าจ้างมาจากสถาบันการศึกษาในเซี่ยงไฮ้ ธนาคารเผยว่าได้หยุดการฝึกซ้อมแล้ว และได้เรียกร้องให้ผู้นำสถาบันการศึกษา และครูผู้สอนออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ พร้อมสั่งพักงานผู้จัดการจากหลายสาขาแล้วด้วย เราแค่อยากจะรู้เหมือนกับ Kyle Richards ที่สงสัยว่า What the beep is wrong with people? คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรกับการพัฒนาพนักงานด้วยการตีก้น อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ